ห้องเลยไปหน่อยๆนึงก็ย่างหนีหอดบ่ต่อพี่น้องโอ้ยคันที่ห้อง
แม่น
สามพัน ก็สิโพดโพดงัวบ่ซื้อมา
แม่น
เกินพอแห้งล่ะ งาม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 ตัวนี้
เพื่อห้องหาพันหาบ่ต่อ
อืมห้องหาพันบ่ต่อ
หลาย
<laughs> มันไปซื้อมาน่ะน่าเนาะ
แม่นเขาห้องสองหมื่นพุ่น
เออ <laughs> นี่น้อยก็ห้องไว้ก็ยังบ่มีผู้ต่ออยู่คือห้องหลายโพดบ่เหรอ
แม่นอยู่
แน่เจ้าของงัวก็ยังว่าห้องหลายโพดอยู่ว้า
แปดพันพอดีเนาะ
โอ้ยห้อง แปดพัน มันก็เขาก็ลักเอาเมื่อเท่านั้นแล้ว สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบอุบลราชธานี หลายจนมีหมองยางพี่น้องงัวมื้อนี้ หลายพี่น้องงัวมันบ่ค่อยขึ้น กับแบบนี้ล่ะงัวมันหลาย มีแต่คนอยากขายพี่น้อง คนซื้อน้อยงัวหลาย พี่น้อง เอฟ ซี ถามมาดู งัวมันขึ้นบ่เพิ่นว่ามันบ่ขึ้นดอกพี่น้องมันก็อยู่ประมาณเก่าๆนี่ละ มันหลาย มันหลายอีหลีพี่น้อง พาพี่น้องก็ไป อัปเดตราคามันสิเป็นจังไดมื้อนี้ คนยังได้จังหูภาษาฮอดเวียดเว้า
อ่า
อืมมันมามันมาหมื่นกว่าบาท
โง่แล้วเนาะ
อ๋อ
หกพันจะขายว่าได้
เข้าให้หกฟังอยู่ลูกพี่คันบ่เป็นลูกพี่บ่เว้าเลยราคานี่
นั่น อ่านั่น
อีหลี
หกพันมาขายขายว่างก็ได้ ขายว่า
หกพันสอง คันบ่เป็นลูกพี่บ่เว้าราคานี่
อ่า
อืม
ได้ซ้ำ
หัวหน้านี่
อืม
หัวหน้าอยู่เบียง
เอานาซื้อเลยวะนะ
วางละโทรแล้วว่าหัวหน้าอยู่
มันให้เท่าไหร่ก็หกพัน
ครั้งหน้านะมาด้วยกันเลย
หมื่นหก
จะได้ไม่ถ่ายรูป
อืม
ขายเลย
หกพันสองเอาไปสองร้อยลูกพี่เอ้ยพอๆกันจักปีล่ะเงินสองร้อยก็ซอยน้องไปเอา
อ่า
ร้อยหนึ่งก็จะขายว่าได้
สองร้อยนั่นก็จะให้เออเราเอามาเอามาเงินมาเงินมาซื้อละ
พ่อขายพ่อขายหมอโยนบ่สูงว่าตัวนี้เนาะ
อ่า อ่า
มันเตี้ยเนาะ
เตี้ย
เนื้อดีอยู่
เนี่ยดี
เออ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วบ่ ใส่เราอยู่ใส่ ยังล่ะ
งัวหลายพี่น้องจนไม่มีหม่องสิย่าง งัวก็หลายคนซื้อก็หลายมื้อนี้ถือว่าใส่ได้
เอาให้
ใช้ใช้ละไป
เอายังมาแล้วอาจารย์คู่มื้อนี้ใส่คู่มื้อนี้ว่างเว้นไปโดนยังมา
มาคู่นัดอยู่ห้อยไฟก็ไปมันบ่ได้ขายพุ่นโอ้ย
บ่โอ้เดี๋ยวว่าเอาหมัก หูดสามเอาหมักหูดเอาหูดสามเป่านี่มาซั่นดอก
จัง แม่นบ่
โอ้น้ำใจนะเราเห็นกัน
ว่าสิว่า
โดนเลยสิขายให้ราคานี่ บ่เห็นกันโดนหลายปีแล้ว
ถึงสามเนี่ย
งามปะนี่
สองหมื่นเก้าเท่านี้
แม่มัน
เขาสมเลยล่ะสมโตไปแล้ว
อืมสมโตไปแล้วสองหมื่นเก้าเมตรสามสิบพี่น้องสีงาม
สีแจ่มโอ้สอดใช่
หนัง
หนังดีเกียงดี
หูได้
ไม่ได้กำลังฮิตตัวนั้น
เคยได้ลูก
ให้ดูเรื่องกันเดี๋ยว
เออสองหมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพัน
อืมงามมือสมอง
เขาเลยโอ้ยยังน้ำดีส่วนเสือใส่ได้
เอออ้าวพี่น้องพระจักได้งัวเลี้ยงสีมาตรฐานของเพิ่นล่ะนี่ทีมงานพ่อใหญ่เราประกันตำหนิ
อืม
แน่แน่ในห้างเพิ่นอยากได้
เก้าพันสองหมื่นเก้าก็ได้ซื้อเอาอะไรไม่แพงจะให้หมดทั้งหมด
สองพันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนให้สองหมื่นสองพันอ้าวว่าไปตัวบ่ได้ก็คือบ่ได้ก็มักสีงามเนาะเวียดเนาะโอ้ไกลกันเติบอยู่
เข้ากับสอง
มันอ้วนนางมาดีเขาก็มักง้อแนวนี้แหละเวียดแต่ว่ามันเอามาหลายมาเบอร์โทรไว้ฮะเพิ่นจากได้นำอ้าว
เจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดเก้าสอง
แต่เวียดก็ยังมักพี่น้องเวียดให้สองหมื่นสองพัน
ทีมงานไฟเราเขา
ทีมงานคนนี้เรา
จังน้อยมันจะมาซื้อผมนี่
ไปเปลี่ยนท่านง่วงงามเราอะ
ก็จะขายแปดพัน
ให้พ่อใหญ่ใส่ซื้อน้ำเนี่ย
ขายแปดพัน
อ๋อแปดพันงัวจอย
โคจอย
งัวจอยราคามันถือ
แปดพัน
เบิ่งย้ำบอกแกทั้งหนานเบิ่ง
ฮะ
ย้ำบอกแกหนางัวเบิ่งโอ้เขาเติบกระสมราคา
ครับ
เออเม็ดยี่สิบกว่าก็เม็ดสามสิบ
ศูนย์แปดหก
อ่า
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองหกเจ็ด
อ่าบ่ได้มา
ขายแปดพัน
อ่า
ขายแล้วบ่นี่ยังเหลือห้อยโคตรขายเอาไปขายเดี๋ยว
ยังได้เอาไปบ่บัดนี้
ฮะ
ยังได้เอาไปขาย
ครับผม
เอาไปไปไป
ไปขาย
หามัน
ไปเป๊กที่ล่ะโอ้ยมันสร้างหัวตัวของของ
ต้นนั้นบ่มักบ่ในห้างนั่นไซลี่ไซลี่ไซเหลี่ยงพี่น้องแม่ลูกมันบอก
พวกของเดียวกันเลยเนาะ
โอ้เอ้ยกับน้อง
ก็อย่างนั้นแยกลูกมา
อืมเขาจะได้แซลูรี่ไปเลี้ยงแม่แม่ใหญ่สูงเม็ดสี่สิบกว่า
ห้าสิบก็ร้อย
ร้อยห้าสิบเท่าไหร่แม่แม่ใหญ่เท่าไหร่
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันจอยซื้อทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งเงา
สี่สิบ
หมื่นเจ็ดพันโอ้ไข่งามๆนี่เด้ลูกไอ้แม่สาวนี่เด้หมื่นห้าพันได้เดือดได้ขนาดเลยแม่นี่หูสันกิดดิดได้แควพอมาสมเนี่ยละเนาะอ้าวพอได้มาใช้เลยเห็นพี่น้องถามมาพอเลี้ยงในพี่น้องหมื่นสี่หมื่นห้ากับตัวแบบใหญ่ก็หอดสองหมื่นกับพุ่น
มาลูกตัวสอง
งัวลูกโตที่ที่สองเพิ่นว่า ว่าเลยไปจะซื้อได้พี่น้องช่วงซื้อไปในไผมีเงินก็ได้ จักหน่อยขาดตลาดกันแย่ง กันซื้อไปขุน ไปโทรไปเบิ่งกันนะฮะเพิ่นอยากได้นำงัวเล่
ศูนย์แปดเจ็ด แปดศูนย์สามสองสองหกห้า
อ่า ราคาห้องเราพี่น้องต่อได้เด้นี่
อันทั้ง
ให้พี่น้องมึงงัวจอยอีกก่อน เจ้าของงัวกับจอยงัวกับจอย ราคากับจอยนำได้นี่เนาะ แม่ลูกบ่
ไม่รู้
รายปานใดราคาเพิ่น
พวกนี้หลายไปไหน
ฮะ
หมื่น
แปดพันห้าอ่าทั้งแม่ทั้งลูก ไม่ลูกมันตัวใหญ่เติบเขาบ่ให้ห้าหกพันหรอบ่ลูกมัน
เพิ่นก็ให้อยู่เจ็ดพัน
เนี่ย แม่
บ่หมื่น
เจ็ดพันแม่ก็เจ็ดพันมันก็ขายได้แล้วตัวนั้น
แม่เจ็ดพันก็สิบสี่เลยดิแต่ไม่ใช่ก็สิบสี่เลยดิบัด
เออ
ให้สามพัน
ก็หมื่นสี่
เขาได้ก็
ขาดทุนสามพัน
เจ็ดกับเจ็ดกับสิบสี่เลยดิบัด
อืม
ว่าสิขายเจ็ดพันห้าเนาะ
นี่ขาดทุนพันหนึ่ง บาทนี้คันแม่นขายเจ็ดพัน
โอ้ยสามสามพัน
แม่แม่แม่มันก็สิบ่ได้แล้วเจ็ดพันเนาะ จอย ก็จะได้งวดไปเลี้ยงราคาถูกๆพี่น้องลูกมันกินนมมันซื้อมันเลยจอย
ขายหมื่นเจ็ดพันห้า
อืม หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท มีเท่านี้และตำหนิมันเนาะ มีแต่จอยเท่านี้แล้วเนาะ
แต่มันกินลูกเห็นมันกินนมอีกลำนี่แหละ
เออบางลูกเพิ่นสมไหมล่ะบ่ฮะ
ย่างย่างมันขึ้นอยู่แม่น
เออลูกมันได้เจ็ดพันเราว่ามันก็สิแม่และสีงาม ว้าย
จะสนใจซื้อแค่
มันก็ถือกอยู่เพิ่นคือบ่ถาม
ถามเรื่อยอยู่เลย
ถามเรื่อยอยู่บ่ หากบ่ได้ทึนจักเทื่อ
บ่เส้นของเราทุนจักเสีย
<laughs> โอ้ ถามเรื่อยหากบ่ได้ทึนมีเบอร์โทรไปอยู่บ่ให้พี่น้องอยากไปเลี้ยง
ตัวมี
ว้ายบ่มีเบอร์โทรอ่า
ให้เพิ่นที่ละบ่
มีมีมี
มีอยู่บ่เบอร์ใด
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองหกห้าสาม
สองหกห้าสาม
สี่แปดห้า
สี่แปดห้าอยู่ทางไหน
สีเกต
อ่า โอ้ไปแต่ซื้ออยู่
ศรีสะเกษครับ จักบาท
นี่ที่บ่ถามมันเหรอ
หมื่นแปดพันห้าพ่อใหญ่สองตัว หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพันห้า
อืม
สองหมื่น
เอางัวจอยตัวที่สองพี่น้อง บางหันจอยแต่แม่ลูกบ่จอยบัดนี้จอยทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น
ตำนี้มันเท่านี้
มีซ้ำนี่ล่ะ
เออราคามันจังไรบาทนี่ ฮะ อ่าหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท อืม เมตรยี่สิบกว่าๆความสูงห้องไว้ได้พี่น้องหมื่นห้าพันห้าร้อย หนังมันก็ใส่ได้อยู่ได้ละเนาะหนังดีอยู่ได้เนาะ เกลี้ยงดีขนาดเลย มือเรื่องได้เด้พี่น้อง ถือกงวไทย วัวไทยแม่ลูกเขาห้องถือกว่านี่ วัวไทยแม่ลูกเขาห้องแพงกว่านี่เนาะ
แม่น
อันนี้บ้านมันห้องหมื่นห้าเอา พี่น้องเขาจะได้ไปเลี้ยง ตีได้ได้ลูกเพิ่น อืมหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทอ้าวผู้ใดมักผู้ใดมักสายเลี้ยงสายเลี้ยง เบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสามเจ็ดสามห้าห้าสองหนึ่งสอง
อืม หน้าตาดีขนาดเลยแม่นี่ ได้จักหมื่นได้จักหมื่นเพิ่นขายจักหมื่นนี่
สาม สามเต็มเต็ม
จะเบิ่งเม็ดสี่สิบกว่าขายได้สามเต็ม ผู้ขายกับพ่อขายผู้ซื้อกับพ่อซื้องวดตัวนี้เนาะบ่เสียเปรียบกันเด้นี่ บ่มีไผเสียเปรียบไผงวดตัวนี้ โอ้จะเป็นมันงาม ดำมิดบ่มีสีอื่นแทรกเลย
บอกกันจังว่า บ่ได้บ่ได้หรอกมันลบหลายแห้งเอาไว้เอากลับไปกินอาหารอีกก่อน
จักบาทจังรูปเดียวนี่
ฮะเท่าไหร่เก้าพัน
โอ้ยมันได้หลายเหลือตัวนั้น
โอ้ยมันสิได้หลายได้มันขาดทุนเอาเงินเก่าคืนหมด
เก้าพัน
อ่า
เก้าพันว่าแม่นเราเศร้าเศร้าไข่งัวเรายังมากคือเก่า
กำลังมากำลังมา
โอ้มานั่นแรกวะ
อ่า
ผ่านไปผ่านมา
มาแรกก็มาเจอ ต่อเลยนี่
ซะแล้วบ่มาตลาดดูกันแนวนี้แหละเนาะ
โอ้ยตาย
เหลือแต่กำไรมันแล้ววะ
อืม
ซื้องัวของมา
เอาเสื้อให้เราแกจะสิไปอันนี้เทื่อหน้าก็แก้ไขก็ได้ตัว
เก้าพัน งัวเนื้อ เบิดอีกจักเบิดอีกจักหาสอบจังเอามา
ผมก็ เออผมก็นักเรียนเอื้อนแต่ว่าหนึ่งหลุมหลายเนี่ยนี่ก็มันสิขายบ่ได้เนี่ยนี่
เบิดอีกหาสอบจังเอามา
อ่าบ่ต้องไปบอกกันมาก
<laughs> เพิ่มเงินอีกไปอีกเบิดอีกหาสอบน่ะ
โอ้ย
<laughs>
รอดยังเดือนรอด
หมื่น หมื่นแปดร้อยเอาหมื่นแปดร้อยร้อยสองร้อยอยู่
บ่ว่าจะรอดหมื่น
หนอดพันนี่มันหนอดหมื่นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งงวดตัวนี้เพิ่นต่อกันอยู่นี่
บอกคนนี้ว่ามันหนอดหมื่นว่า
โอ้ยหลอดหมื่นบ่ได้
ว่ามัน
ผมมันหน
หรอก
หลอดหมื่นนี่เงี้ยว่าหลอดหลอดเลยเบิ่งนี่นั่น
อดพัน
รอดพันเลย
หนอดพันนี่หมื่นพันเอาห้อง
โอ้หลอดพัน โอ้หมื่นพัน
โอ้ย
ท่านนี่สิรอดอายุสองร้อย
เออ ลูกมันจักบาทลูกมัน
บ่ได้ค่ารถ ลูกมันขายบ่ได้หรอกครับมันต้องขายไปทั้งแม่ทั้งอัน
ห่วย
สองตัว
จังว่าจังว่าขายบ่ได้
หมื่น
หมื่นหมื่นพันครับ
บ่แยก
มันบ่แยกบ่ได้ครับ
บ่หันแยกที่เท่าแก่
รอดบ่ได้ครับ
เนี่ยมันจะเอาดูมันยุ่งมันจะเอาเมียมัน
นั่น ได้กันบาทนี่
ได้กันแนว
เออ
บ่ได้รอดหมื่นบ่ได้ครับ
เอาลูกจักบาทบาทนี่แยกเบิ่ง
บ่บ่จะขายไปเลยนะบ่ต้องกูเลย
ขาย ขายกันไปเลย
นี่เสียวลูกทั้งนี้เสียวแม่
เท่าไหร่สุดมัน
หมื่นพันมาวะ
หมื่นพัน
หมื่นพัน
ครับ
ตัวละห้าพันห้า
หาถือกูดีบ่มีหลังว่ะ
คันหลอดมือเนี่ยนี่มันสิมันสิอ่านง่ายเด้
โอ้ยหลอดเมืองบ่ได้ค่ารถทั้งถูกพอเฮ็ดว่าเดี๋ยวค่ารถมาเนี่ยค่ารถก็ตัวละสองร้อยห้าสิบ
หลอดหมื่นไป
อ่าบ่แยก
หลอดหมื่นไปแม่กับลูก
หลอดบ่ได้ครับ คาดสิให้จักบาทบ่ได้รอด บ่ได้
มันลูกที่เท่าไหร่แม่มัน
เอาอยู่ลูกมัน
ตอนนั้นเราให้หมื่นห้าร้อย
มันมันได้จักลูกแล้ว
งัวลูกแรก
เออว่าลูกแรก
ว่าแท้ก็โดนเนี่ยว่าแท้เด้นี่
อืม
บาทโอ้ไปหาพันกูไปซื้อแล้วอ้วนเอ้ย
เก้าพันซื้ออยู่แม่กับลูกเอาบ่ล่ะแม่นหาลูกมันสี่
เออ
พอจี้ให้โดน
มีแต่ผู้มักพี่น้องหักบ่ได้ราคากัน
เออแม่น
มันลูกแรกเด้ก็มีที่มีแต่ผู้มัก
ครับมันหลาย
ผู้จะขายก็จะขายให้อยู่มันบ่ได้
อยากขายอยู่มันหลวบ
เออมันลุบ
มันหลวบเนาะครับมันก็มันก็หลวบอีหลีนั่นล่ะงัวมันถือได้
เรา เพิ่นบ่แยกพี่น้องเพิ่นบ่แยกเพิ่นบ่แยกแยกมันสิไปทางใหม่แล้วหวานสิเพ่
ถือแค่ไหนหาผมมีได้ไปซื้องัวสองตัว
เม็ดยี่สิบ หมื่นพัน
หมื่นพัน
มีแต่ผู้ถามสุดแล้วมันบ่ลดให้เรียบร้อยแล้ว
แม่ลูกเอาไปขุนไว้นี่เอาไปเลี้ยงไว้มันดีเด้องัว
แม่นบ่ลดให้เรียบร้อยแล้วมันบ่นี่ลูกตัวที่แรกอ้าว
ลูกก็ดีเด้อนี่ลูกเสือก
มีแต่ผู้ถามพี่น้องเพิ่นให้หักให้แต่รอดบ่แม่นรอดพันได้รอดหมื่นใครบ่ได้แล้ววะราคาเพิ่นต่อรองกันเลยอยู่พันหนึ่ง
ได้รอด
มาบ่ผิดหวังดอก
บ่ได้อยากเอาไปเลี้ยง
มันลุกขายบ่ได้ก็แก้เมื่อตัวจังได๋เนาะไปไง
เบอร์โทรมีไว้บ่
ฮะ
มีเบอร์โทรไปนำบ่
เบอร์โทรบ่เบอร์โทรเพิ่นเบอร์ใด
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
อ้าวศูนย์ไปหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ด
เอาว่าไป
ศูนย์เก้าหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
พิกัดอยู่อำเภอใด
เพื่อสำโรงครับ
อำเภอ สำโรงครับ
อืมอ้าว
เปียวอยู่คอกยังหลายเอื้อนงัวน่ะงัวออกจากคอกมาเด้
แน่อยู่คอกแห้งไร บ้านใดล่ะบ้านใดล่ะ
บ้านหนองไห้
อืมบ่ได้มักไปของเสียบอยบ้านนี่
สาวท้องแรก
อ้าวสาวท้องแรก
ท้องแรกเจ็ดเดือน ช็อกโกแลต
เจ็ดเดือนเมตรยี่สิบกว่าสูง
เป็นสามสิบอยู่
บ่อ้าวท้องแรกเจ็ดเดือน
ท้องแรกเจ็ด
ราคา
สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันก็ได้บ่สองหมื่นหนึ่งพันนี่
ต่อรองได้จักหน่อย
อ่าต่อรองได้จักหน่อยอืม
ส่งให้ร้อยห้าสิบโล เกินนั้นกิโลละห้าบาท
หนังได้ตำนี้บ่มี
ผมมีตำนี้
ประกันให้
ประกันหู้ประกันท้องประกัน
อ่า
ตำนี้
หูได้หูได้อืมอ่าบ่ได้มักนิดหน่อยอ่าของ
ห้องแรกสดๆเลยเจ็ดเดือน
เฮียบอย อ่าเบอร์โทรคือเก่าห้องนั่นล่ะ
ครับแมนครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สองสามสี่ห้าสามสองเก้าเบอร์โทรเพิ่นอ่าโดยรวมกับพานพันห้า
แม่นลูกกับแม่แม่กับแม่กับแม่ ได้สองตัวไปโหลด
แม่ทั้งหมดอืมอันนี้งัวไทยพี่น้องอันนี้เป็นแม่สาวป่ะนี่
สาวหมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้า เออ ตัวเลือกเยอะอยากได้ตัวใดก็เลือกเอา อืม
แม่นอยู่ได้เจ็ดพันแยกกัน
ของทีมงานเสียพลอย ยัดไปเลย
หวานว่าเจ็ดพันมันเกินงัวนะ
มักแบบได้เลือกพี่น้อง เห็นแล้วบ่อาจารย์ถือกว่าอาจารย์
ขายหกพันห้า
ถือกอยู่บ่
สองตัวหมื่นเหรียญถือ
มามาสู่กับเพิ่นข่อยบ่จักได้สู่ดอกแล้ว
ว่ามันว่า ว่ามันถือกก็บ่ซื้อเพิ่น
เงินข่อยบ่ได้เงินข่อยมีซ้ำแต่แม่มัน
ว่ามันถือกมันยังต่อมันให้รอดหมื่นอยู่ถือก
โอ้กระตอนแล้วเนาะ
ถือกแนวใดเดียวนี่
รอดเด้อนะ
ห่วย โอ้ยพ่อใหญ่เขียวมาพิษพ่อมางัวเล่มามื้อนี้เสร็จเขาแล้วเจ้า
เสร็จแล้วเสร็จไปละไล่หนึ่ง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก็ฮู้ว่าเจ้าเสร็จนั่น
เสร็จไปไล่หนึ่งแล้วนี่ไล่ที่สอง
หมื่นนี่นี่ หมื่นเท่าไหร่
เงินหาพันหา
เสร็จเขาแล้วเจ้า เขาให้แต่สามพันในงวดตัวนี้
ไล่สามพันว่าคัน
นี่คือเดาถือกสนะ คือว่าได้เขาซื้อกันทำนั้น
เออเวียดได้ให้สามพันไทยน่ะให้สองพัน
โอ้ย โอ้ถ่ายได้ของแกอยู่ตัว เสร็จเขาอีกคนบ่เคยงัวเหลี่มาขายงัวเหลี่มา
ปิดฟอร์มปิดฟอร์มแล้ว
อืม แต่ผู้มาถ่ายคลิปกันยังอ่านมางวดที่อยู่สามพันเบิดเก่ง
ยังไล่สุด
กระสุ กระกระสูสีอยู่ได้ละเนาะผู้กับผู้ซื้อมาเออเออเนี่ยห่างห่างกันอยู่สี่ห้าร้อยเอ้า
ห้าพันห้า
เขาจะไหลไปเขาคอกนี่ว่าพอยิงเขียว เม็ดสามสิบได้ได้นี่ซ้ำนี่ โดยรวมกันใส่ได้ทุกอย่าง บ่ได้บ่ได้แต่ราคาขาย โอ้มันไม่ใช่เด็กกำไรคักได้ได้ดูนี่มา
เนี่ย
แต่ไปกันหลักได้อยู่เจ้า
แม่นอยู่ถ้าไปว่านได้
อืมไปกันหลักได้ห้าพันได้ได้นี่
อยู่นี่สามพัน
เออ
กับสองพัน
งอลี่เขาอยู่หักมันบ่เป็นราคาเด้พี่น้องตลาดวารินมันบ่แม่น บ่ง่ายๆตลาดนี่มันตลาดเนื้อ นั่นเพิ่นถามน่ะ
ห้าพันห้า
อ่าพิจารณาเบิ่ง
บ่ต่อ ห้องหาปัญหายังบ่ต่ออยู่
ตลาดตลาดนี้มันเป็นแนวนี้ตัวคันห้องเกินราคาเนี่ยเขาบ่ต่อ ฮึฮึฮึ
เอ้าเอ้า
โอ้ โอ้ยไทยน้องกับบ่ท่านพุ่นพุ่น
ใจคักใจคัก
อืออืออือ โอ้โอ้ โทโทบักเล่บ่ได้เว้ย มามาพระเจ้าได้งวเล่เขาคอกมาโทรไปพระยังเขียว
ศูนย์หกหก ศูนย์ห้าเก้าสี่สี่หนึ่งหก
ห้องเลยไปหน่อยๆนึงก็ย่างหนีหอดบ่ต่อพี่น้องโอ้ยคันที่ห้องสามพันก็สิโพดโพดงัวบ่ซื้อมา
แม่น แม่น
เกินพอแห้งล่ะ งาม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 ตัวนี้
เพื่อห้องหาปัญหาบ่ต่อ
อืมห้องหาพันบ่ต่อ
โอ้เงือดหลาย
<laughs> มันไปซื้อมาน่ะหน้าเนาะ
แม่นก็ห้องสองหมื่นพุ่น
เออ <laughs> โอ้ยพอได้ถามจักบาทก็ลูกมัน
ว่าห้องเก้าพันน้ำเพลินก็เสียแปดพันกว่านี่ล่ะ บ่มีมือนี่
ไปตะเบิงไปตะเบิงของเราลูกมันงามแฮง หนาเปิด
ส้ม
ไปตะเบิงกับที่ห้องให้มันคือเนี่ยตัวเนาะ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกมันจักบาทบัดนี้
ทั้งแม่ทั้งลูกมันสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
อืม โอ้ลูกงามเลยเพิ่นนี่ให้ลูกงาม เท่าปานนี้แล้วเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ลูกสาม ประมาณประมาณลูกสาม
ม่านละบ่สมไว้ละบ่
บ่บ่บ่ราคามันแหมประมาณ ตัวตัวมันประมาณลูกสาม เนาะ
หวงลูก เอาพระเจ้าได้ลูกมันไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นห้องเก้าพันแปดพันกว่าๆขายเนี่ยทั้งนี้ก็สิมาต่อ
อ่า
มาโทรไปนำเหมือนกันนะหามีผู้อยากได้นำ
ศูนย์แปดสาม สามแปดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ในห่างเพิ่นให้จักบาทก็เดือน
แปดพันกว่านะ พิจารณาอยู่ครับ
หน้าตาโอเคขนาดเลยลูกมัน มันเบียดตองงัวงัวเล่
หนาเงารอ
หน้าตาโอเคขนาดเลยงัวตัวนี้งามเป็นงาม
สวย ลูกเรือสมกะเก่ง ส้นคนกะเก่งไว้ส้นหัวกะเก่ง
โอ้ยถ่ายมันงามขนาดเลย
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยกองตองคือกองตองนี่แหละ
เพิ่นให้จักบาทก็เท่าเกเบียดเพิ่นให้จักบาทก็บางหัน
ส่งลูกมาเลย เอาได้ที่ นี่บ่
บ่ต่อจ้อยบ่เดี๋ยวนี้ มันให้จักบาทก็บางหัน
ห้าพัน
อยู่สุรินทร์มันซื้อดีๆนึงมาแบบนี้ มันโกงเอาราคาซื้อได้ปกติมันซื้อแบบแพงเลยอยู่สุรินทร์งัวส่งนี่นะ
บ่ขาย
อืม
มีแมนอยู่
มันของนี่บ่แม่มัน
ครับ
ห่วยมันคือเอาได้ลูกงาม
เออผสมของแท้ผสมหลอด
เออ
สมเหล็กก็ได้เลย
เท่าไหร่ทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
เออมันก็เลยขายลูกมันบ่ไหลเขาให้
เออ
ขายบ่ไหล
ปกติมันก็พ่อว่าได้ละเนาะเออเพิ่นนำมาแพงแน่
แม่น
ให้ลูกงามขนาดเลยพี่น้องเม็ด
แม่น
สามสิบกว่าๆพุ่นนี่โอ้ให้ลูกงามแม่นี่เขาจะเลยเอาไปเลี้ยง อันนี้ก็แม่นบ่แม่ลูกไทยนี่ก็แม่น
แม่นแม่ลูกไทยก็แม่นเด้อ
จักบาทนี่
แม่
เท่าไหร่บัดนี้แม่ลูกนี่คม
แม่ลูกว่าเสียหมื่นเก้าสิบห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้า
แม่ยังดี
โอ้แม่นความเหล่า โอ้หนังดีขนาดเนื้อก็ได้ขนาดได้ลูกยังเนื้องามอยู่
ยังเหลือว่าต่อแต่มันบ่เห็นลูก
เออ ว่าเราสมบูรณ์เต็มที่พี่น้อง ตัวนี้ที่เด็ดแห้ง ก็เพิ่นได้พี่น้องเพิ่นห้องไปซื้อๆราคา ประมาณนี้ บ่โทรไปกันนะฮะเพิ่นจะได้ลูกเลี้ยงงามๆนั่น
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าแปดแปดห้าหนึ่งครับ เอาไหมพ่อ
งามขนาดเลยเล่ตัวนี้ได้มากขนาด
บ่จองบ่ยังเลย มันหยาน
เพิ่นห้องไว้ซื้อๆเพิ่นห้องไว้ซื้อ
ต่อรองได้ครับมันหยานบักเล่บักเล่จัด
ห่วยงัวแม่นี่ลูกมันคืองาม มันคือแขนดีแท้
แม่ลูกหมื่นสามแขนพันหยัง
หมื่นเท่าไดก็
หมื่นสามพัน
งัวไทยหมื่นสามพันเป็นว่า แต่เบิ่งลูกมันนั่นแขนขนาดแต่ลูกมันจักบาทเนาะบัดนี้ลูกมันนี่เนาะ
ลูกมันอยากได้หกพันแปดร้อย
สั่นตัวเนาะคันแยกเนาะเออ แบ่งครึ่งไปเลย
แบ่งครึ่งไปเลย
เออ
พันแปดร้อยราคาขาย
เขาจะได้งัวไทยไปเลี้ยง
เพิ่นจะเอาห้าพันหมื่นห้าพันเลย
โอ้ แขนขนาด จอเบิ่งห้องซื่อๆดอกละล่ะ จะคิดได้จักบาทขายเนาะ
หมื่นสี่พันห้าเลย เขาก็อยู่นี่ล่ะ
เขาทาของเราขนาดเลยโอ้ได้มักได้มักลูกมัน
ได้มากได้มาก
พี่น้องพอจะได้บ่โทรมีน้ำใหญ่น้ำบ่
เออโทษพ่อใหญ่เลยเต้าย่างไว้หุ่น
บ่แล้วยางหนีเอ้า ให้พี่น้องเบิ่งเออ แขนขนาด
แขนแขน
อืม ทั้งนี้กับแม่สาวยางจนเมื่อยล่ะหาเจ้าของท่านนี่เห็นอยู่ บ่เห็นแล้วบ่เจ้าของมันงวดตัวนี้ โอ้ยอีกแล้วเนาะ
ของบ่มา
จักบาทซ้ำนี่
ห้องหมื่นสามพัน
อืม ขายจะกี่ได้เท่าใดบ่ท่านหูอยู่
บ่จัก
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิให้
เออ
ปานนั้นเจ้าของกันยังบ่มีอยู่ มันหลายโพดงัวนั่น เจ้าเขาสิเลือกตัวใดเว้ย
เนาะ
ก็ห้องไว้ซื่อๆดอกว่า เขาให้จักบาทแล้ว
เจ้าบาทแล้วจัก เดี๋ยวผมสิให้ก็ได้ซื้อใหม่รออยู่
ให้กับเจ้านี่
หมื่นสามพัน
เจ้านี่ฮู้อยู่ว่าสิให้รอด <laughs> บ่บอกก็ฮู้เลยทีเดียว
ใหม่มาหาแทกอยู่
โอ้ เอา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  นี่หน่อยก็ห้องไว้ก็ยังบ่มีผู้ต่ออยู่คือห้องหลายโพดบ่เหรอ
แม่นอยู่
แน่เจ้าของหัวก็ยังว่าห้องหลายโพดอยู่ โอ้ยห้อง แปดพัน มันก็เขาก็ลักเอาเมื่อเท่านั้นแหล้ว มันหนักเสียนมันนี่นั่น มันลุกบ่ได้มันหนักเสียนมัน จักบาทก็
แปดพัน
โอ้ยอ่านกินมันหลายจนบ่อยากลุก
โอ้ยมันยืนอยู่บนขึ้นนั่น อยู่ที่รถหน้าบนบ้านเขาก็ลงมานี่นะ
โอ้ สีข้าวคั่วตัวนี้บ่เปลืองข้าวคั่วได้นี่
ตอนนั้นเดี๋ยว
อืม ลูกมันลูกอ่ะนึกเมื่อยแห้ง หางว่าไปเฮ็ดบ่ เมียนที่ล่ะ เมียนเพิ่นละแม่
เมียนแล้วจะว่าใจเพิ่นหกสิบ
ห้านี่เด้อนี่
ขายกันบ่ไกลดอก
หกสิบห้าเป็นจังได๋เพิ่นว่าหกสิบห้า
เท่าไรก่อน
หกสิบห้า
ยอมครับ
ยอม
ไปสิขายผู้เจ็ดพันสามทนเนี่ยเนาะปีนี้เนาะ
โอ้เจ็ดพันสามมึงเที่ยวอีหลีนั่น
พอแล้วก็ให้เจ็ดพันสาม
บ่
เดี๋ยวเจ็ดพันครึ่งเอาเว้าง่ายๆ
โอ้ยมันสิได้กันนั่นล่ะขายออกขายออกช่วยแล้วช่วยแล้ว
เจ็ดพันครึ่ง
โอ้เนื้อดีขนาด
เออก็วันบ้านนี่ดอก
เออมันสิเป็นหยังบ่ได้ว่าขาดเฮาก็บ่ขายไปหรอกอืมอืมผู้ซื้อเพิ่นก็
เออก็บ่เป็นหยัง
ผู้ซื้อเพิ่นก็ว่าไม่ซั่นล่ะพอได้เพิ่นก็เอา
แม่น
อืม
ยังมา
อู้คักของเราอยู่
ดอกก็ยังว่า